ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Bao rin นะครับที่ถนนพหลโยธิน ฝั่งขาเข้านะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือนะครับ ตรงสถานี พหลโยธิน 59 นะครับตรงนี้ก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่า อนุสาวรีย์บางเขนหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เนี่ย เป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับ น่าจะตัดกับถนน รามอินทรานะ มาจากหลักสี่นะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับตรงนี้ ฝั่งขวาผมเลยนะ ถนนพหลโยธินนะครับวันนี้มา รีวิวให้พี่น้องได้ดูกันกับบรรยากาศ ถนนพหลโยธินนะครับจากวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เข้าไปทางม.เกษตรนะครับวันนี้มาจัดให้ตามคำขอของ น้องๆนะครับที่ จะเข้าเรียนจะมอบตัวจะอะไรนะครับที่ม.เกษตร นี่ก็กรมทหารราบ 11 นะครับ สถานีนี้ กรมทหารราบ 11 นี่ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ กว้างใหญ่ เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียวสายสุขุมวิทนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นสายที่ยาวมากเลยนะครับ จากคูคตนะครับ ลำลูกกา ไปถึงสมุทรปราการเลยนะครับ กรมทางหลวงชนบท ตรงนี้น่าจะเป็นคลองนะสะพานข้ามคลองนะคลองบางบัวหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นคลองบางบัวนะ มันไม่มีชื่อ วัดบางบัว สถานีบางบัวนะครับพหลโยธิน 46ข้างหน้าก็จะเป็นมหาลัยศรีปทุมนะครับ ก็เป็นจุดที่เขาให้มา ฉีดวัคซีนนะครับนี่คือมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ก็บรรยากาศดีนะครับสบายสบายรถก็ไม่ค่อยเยอะนะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ รถไม่ค่อยติดหรอก โรงเรียนสารวิทยานะครับฝั่งซ้าย แล้วก็ กรมป่าไม้นะครับนี่ กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก กรมป่าไม้อยู่ฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ก็คือมหาวิทยาลัย เกษตรนะครับเกษตรศาสตร์นะครับฝั่งขวานะครับ เกษตรศาสตร์บางเขน แต่ว่าพื้นเขาอยู่ในพื้นที่ของเขตจตุจักรนะครับ อยู่ ที่ตั้งของเขานะครับอยู่ถนนงามวงวานนะครับ นี่ครับฝั่งขวานี่นะ นี่ก็คือสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ เกษตรศาสตร์ ถ้าเราตรงไปนะขึ้นสะพานข้ามแยกตรงไปก็จะไป รัชโยธินไปลาดพร้าวนะครับ ผมจะลงข้างล่าง ถ้าเลี้ยวซ้ายข้างล่างก็จะไป นวมินทร์นะครับเลี้ยวขวาก็จะไป งามวงวาน ไป วิภาวดีนะครับนี่คือแยกเกษตรนะครับ ข้างล่างก็จะมีอุโมงค์นะ แยกเกษตรนะครับนี่ บรรยากาศดีดูรถเมล์แดงสิ ชอบจริงๆเลยรถเมล์แดงเนี่ยมัน ผมชอบอะไรที่เก่าๆนะคลาสสิก มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ ที่น้องๆขอไว้นะครับอยู่ฝั่งขวานะครับอยู่กับ แยกเกษตรเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็เข้าถนนงามวงวานนะ ถนนงามวงวานนี่เขาเริ่มจากแครายนะ มาถึงแยกเกษตรนะครับ นี่ก็เป็นงามวงวานซอย60มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ อยู่ฝั่งขวานะครับนี่ผมมุ่งหน้าไปทางแครายนะ จาก แยกเกษตรนะครับวิ่งอยู่เส้นงามวงวานนะครับ เป็นงามวงวาน ขาออกแล้วล่ะเพราะว่า จะไปที่ ไปทางนนท์แล้วนะครับทางเนี้ย อันนี้คือมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับบางเขน อยู่ฝั่งขวานะครับ ก็มาจัดให้ตามคำขอของ น้องๆนะครับที่จะเข้าเรียนที่ม.เกษตรนะครับอยากรู้เส้นทางหรือว่าอยากจะเห็น บรรยากาศนะครับ ตรงไปก็จะไปแครายนะครับ ถ้าใครจะไปวิภาวดีรังสิตก็ให้ออกซ้ายไปนะครับ รถเมล์522ตอนนี้กำลัง ข้ามนะครับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ นี่ก็เป็นทางด่วนโทเวนะ แล้วก็เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อรังสิตนะครับ ตรงไปก็จะไปแยกพงเพชรไปแคราย เรือนจำกลางนะครับคลองเปรมนะครับฝั่งซ้าย ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกพงเพชรนะครับ ผมจะข้ามแยกไปทางแครายนะ จะไปขึ้นทางด่วน สำหรับพี่น้องที่แนะนำเส้นทางไว้นะครับ หรือว่าขอไว้นะครับ ผมก็จะ ทยอยจัดให้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามากนักนะครับก็ทำงานไปด้วยนะ นี่คือแยกพงเพชรนะครับข้างล่างเนี่ย ถนนประชาชื่นนะ สำหรับแยกพงเพชร ก็ข้ามแยกนะครับ ไปทางแคราย มาทางนี้เราก็จะเห็น ห้างเดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์งามวงวาน นี่ ห้างนี้ผมไม่เคยมาเลยนะ เดอะมอลล์แล้วก็ ต่อไปด้วยพันทิพย์นะครับ นี่คือเดอะมอลล์งามวงวานนะครับ ฝั่งซ้ายเลย ถนนงามวงวานนะครับ ตึกขาวๆฝั่งขวาก็คือ พันทิพย์นะครับ ห้างพันทิพย์งามวงวาน เนี่ย ฝั่งขวานี่นะ เดี๋ยวผมจะ ไปขึ้นทางด่วนละ ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Bao rin ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ